ถ้ากลไกการแก้ปัญหาแบบปกติในเวลานี้กำลังเดินหน้าอยู่ก็ต้องบอกว่าไม่ทันต่อสภาพปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนค่ะเพราะว่าโรงเรียนเกาะอาดังที่เกาะหลีเป๊ะถูกปิดทางเข้าออกเด็กๆนั้นเดินทางไปโรงเรียนอย่างยากลำบากวันครูปีนี้นะคะก็เลยนำปัญหานี้แหละค่ะมาบอกเล่าแก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้คุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กๆและบุคลากรที่นั่นค่ะ นี่เป็นตัวแทนจากชาวเลเกาะหลีเป๊ะที่เดินทางมาจากเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลเพื่อเรียกร้องให้กระทรวงศึกษาธิการคุ้มครองเด็กๆนักเรียนโรงเรียนเกาะอาดังตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูลเนื่องจากเวลานี้ปัญหาพิพาทเรื่องที่ดินบนเกาะกำลังส่งผลกระทบกับเด็กๆและบุคลากรเมื่อทางเข้าออกโรงเรียนถูกปิดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนื่องจากมีการอ้างว่าเป็นที่ดินของเอกชนโดยตัวแทนชาวเกาะหลีเป๊ะบอกว่าเดิมทีทางเดินที่ถูกปิดเป็นทางเดินสาธารณะที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันมานับร้อยปีใช้ทั้งประกอบอาชีพและขนส่งสินค้าค่ะ
โอ้จะไปโรงเรียนไม่ได้แล้วแต่มีเอกชนปิดกั้นทางเดินไปโรงเรียน
ของรัฐเพราะที่ดินของโรงเรียน 3นะครับอนาคตของ ลูกหลานเราซึ่งเป็นลูกหลานเด็กไทยที่อยู่ในเกาะที่มีมูลค่าการท่องเที่ยวสูงเนี่ยจะมีคุณภาพ
ต้องปีนรั้วแล้วก็ มุดรั้ว ค่ะ ก็
ในการที่จะร่วมกันพัฒนาเกาะได้3 วัตถุประสงค์เนี่ยที่พวกเรามานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นวัตถุประสงค์ที่เป็นบวกกับกระทรวงศึกษาธิการทั้งนั้นเลย
มั น กลัวได้รับอันตรายเพราะเขาเอาเหล็ก มาเชื่อมกั้นอยู่ แล้วก็ต้อง จำเป็นเด็กต้องเข้าโรงเรียนเด็กบอกว่า
นะครับ ก็อยากจะเรียกร้อง สื่อสาร
ต้องปีนรั้วค่ะมีทางออกทางเดียวไหมแต
ผ่านที่การ นะครับแล้วก็ทั้งหน่วยงานที่รับผิดชอบในกระทรวงทุกหน่วยงาน
่ เขาบอกว่า เพราะ
ให้ลงมานะครับหาพวกเราลงมาพูดคุยกับพวกเราแล้วเราคิดว่า
ที่ทางเข้ามีแต่เอกชน เขาไม่ให้ผ่านเขาอ้างว่าเขาอยู่ในที่ของเอกชน
มันดีกว่าที่ท่านเนี่ยครับไปลงในพื้นที่
มีทางนั้นทางเดียวค่ะตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่สมัย
นะครับ มาถึงแล้วครับข้อมูลทั้งหมดพร้อมแล้วครับอยู่
ป้าเข้าโรงเรียนมาเลย
ตัวแทนชาวเกาะหลีเป๊ะบอกว่าที่ดินที่โรงเรียนตั้งอยู่เป็นที่ดินของราชพัสดุแต่ทำไมเอกชนถึงอ้างกรรมสิทธิ์ได้หากเป็นไปตามที่ชาวเลบอกตามหลักแล้วที่ราชพัสดุเป็นที่ดินของหลวงไม่สามารถซื้อขายได้แต่สามารถเช่าระยะยาวได้การครอบครองที่ดินที่ราชพัสดุโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นการบุกรุกมีความผิดตามกฎหมายอาญาค่ะช่วงนี้นะคะเราพูดคุยประเด็นนี้การเพิ่มเติมกับคุณวิทยวัฒน์ เทพสงฆ์ผู้ประสานงานเครือข่ายชาวเลอันดามันนะคะหรือว่าพี่เก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เก๋ค่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมเอกชนถึงสามารถปิดทางเข้าออกของโรงเรียนเกาะอาดังได้เชิญค่ะ
ครับเอกชนก็มีการไปนำรังวัดนำชี้ ขอบเขตเอกสารสิทธิ์นะครับซึ่งอันนี้มันต้องดูกันถึงประวัติศาสตร์โรงเรียนตั้งมาพ.ศ.
ค่ะ
2501 นะครับแล้วก็ตอนที่ตั้งโรงเรียนเนี่ยจากพวกเราเครือญาติชาวเลก็ได้รับรู้ข่าวกันว่ามีการขอโดย กำนันนะครับในพื้นที่ขอจากโต๊ะมะยมโต๊ะมะยมนี่ก็เป็นบรรพบุรุษนะครับขอใช้พื้นที่เพื่อที่จะทำโรงเรียนให้เด็กโรงเรียนที่เกาะหลีเป๊ะเนี่ยครับ
ค่ะ
แต่ใช้ชื่อโรงเรียนเกาะดังครับ
อือฮึ
มันก็เลยเป็นเขตขอบเขตโรงเรียน6 ไร่ตั้งแต่นั้นมามีนักเรียน
ค่ะ
ซึ่งมาในวันนี้ด้วยนะครับมีนักเรียนรุ่นแรกนะครับของโรงเรียนเกาะหลีเป๊ะเนี่ยครับมาด้วยแล้วก็
ค่ะ
ขอบเขตโรงเรียนนะครับก็จะมีการนำเข้าไปเป็นที่ดินราชพัสดุประมาณพ.ศ. 2533 ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีจำนวนเนื้อที่ขอบเขตชัดเจน
อือฮึ
นะครับติดกับตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะครับแล้วก็รวมถึงพื้นที่ของอนามัยด้วย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอต่อมาเนี่ยครับก็มีการออกเอกสารสิทธิ์นะครับต้องไป ต้นตอของปัญหาน่าจะเริ่มมาตั้งแต่การเปลี่ยนชื่อนสค1จากชาวเลมาเป็นชื่อของคนอื่นหมดเลยอันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็นำมาสู่การออกเอกสารสิทธิ์แล้วก็ เพิ่มพื้นที่บวมพื้นที่ออกมาแล้วก็มาทับพื้นที่ราชพัสดุที่เป็นพื้นที่ของโรงเรียนทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวเพราะเอกชนก็เข้าใจว่า ตรงบริเวณที่เขาปิดรั้วเนี่ยเป็นพื้นที่ของเขา
อือฮึ
นะครับซึ่งถ้าเราไปดูตามแผนที่ราชพัสดุไม่ใช่ครับเป็นแผนที่ของโรงเรียนครับ
อือฮึ
ครับผม
ค่ะอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแล้วเห็นว่าช่วงบ่ายเราก็จะไปกระทรวงมหาดไทยเดิมทีกระทรวงมหาดไทยปี 2533 เนี่ยเคยมีมติให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์บางแปลงเพราะเห็นว่ามีการออกโดยมิชอบจนถึงวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันยังไม่มีการทำแบบที่มีการมติออกมาคะ
ครับในปีพ.ศ. 2533 นี่อาจจะหลังจากนั้นอาจจะเกิดรัฐประหารอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ประเด็นนี้ ไม่ถูกตามต่อแต่ว่าอันที่จริงนะมันก็เป็นมติจากกระทรวงมหาดไทยซึ่งมหาดไทยมีกรมที่ดินดู ที่เขาดูแลอยู่ก็น่าจะคืบหน้าบ้างล่ะแต่ว่ามันไม่คืบหน้าก็แสดงว่าในตอนนั้นเนี่ย น่าจะเป็นเหตุทำให้มีการพยายามที่จะเปลี่ยนรูปแบบที่ดินเนี่ยเพื่อให้เขาได้ถือครองได้มั่นคงมากขึ้นเนี่ยครับ พอเขาถือครองได้มั่นคงมากขึ้นเปลี่ยนจากสค1มาเป็นนส3เนี่ยมันก็เลยเห็นพื้นที่ที่มันขยายบวมออกมามาทับที่อุทยานมาทับที่โรงเรียนที่ทางสาธารณะบึงน้ำสาธารณะทับทุกอย่างหมดเลยรวมถึงที่ดินของชาวเลที่อยู่ด้วยครับ
สุดท้ายนะคะพี่เก๋ณเวลานี้ที่เราบุกกันมาถึงกรุงเทพมหานครหลายวันด้วยที่จะทำกิจกรรม เป้าหมายสูงสุดของเราก่อนจะกลับบ้านกันคืออะไรคะ
เราคิดว่าปัญหาของเกาะหลีเป๊ะเนี่ยตอนเราเริ่มต่อสู้แรกๆพ.ศ. 2547 หลังจากสึนามิเนี่ยมันเป็นมะเร็งระยะแรกอาการเจ็บปวดที่มองเห็นแล้วก็เริ่มจะมีเสียงจนตอนนี้ครับการฟ้องร้องเกิดขึ้นมากมายในพื้นที่ การปิดเส้นทางรวมถึงพื้นที่สาธารณะสุสานก็ถูกแย่งชิงไปศาลบรรพบุรุษซึ่งเป็นศาลของโต๊ะคีรีผู้มาบุกเบิกเกาะหลีเป๊ะก็ถูกไปอยู่ในที่ของเอกชนผมคิดว่านี่คือมะเร็งระยะสุดท้ายที่พี่น้องเกาะหลีเป๊ะเนี่ยกำลังจะตาย อยู่ไม่ได้แล้วเขาบอกว่ามันสุดที่จะอยู่แล้วเพราะไม่เหลืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วบนเกาะหลีเป๊ะเป็นของเขาที่บรรพบุรุษเขาทำมาครับนี่ก็คือเหตุผลที่เราจะต้องมา ที่นี่ที่กระทรวงมหาดไทยแล้วก็มาบอกกรมที่ดินกรมที่ดินก็มีหน้าที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยแล้วก็เราจะไปกระทรวงการคลังด้วยที่ราชพัสดุด้วยต้องร่วมกันปกป้องพื้นที่บนเกาะหลีเป๊ะทางสาธารณะโรงเรียนทุกอย่างเอาไว้เพื่อให้คนไทยนักท่องเที่ยวด้วยไม่ใช่แค่พวกเราครับ
ขอบคุณคุณเก๋มากนะคะในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวอัปเดตกันสั้นๆอีกครั้งนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวครั้งนี้ค่ะตามกำหนดการนั้นชาวเลหลีเป๊ะทวงคืนแผ่นดินระบุว่านะคะจะเดินทางไปยื่นหนังสือช่วงบ่ายก็คือที่กระทรวงมหาดไทยติดตามผลการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ตามข้อเสนอของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ปี 2533 ส่วนพรุ่งนี้ไปต่อกันที่ UN ค่ะเรื่องรัฐไทยกับการละเลยปฏิญญาการคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์จากนั้นก็ไปที่กระทรวงการคลังติดตามประเด็นเอกสารสิทธิเอกชนรุกที่ดินโรงเรียน ต่อแล้วก็ไปที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะประเด็นการบังคับใช้กฎหมายในการทวงคืนที่ดินอุทยานค่ะวันที่ 18 เดินทางต่อไปยังทำเนียบเพื่อยื่นข้อมูลถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีวันที่ 19 มีแถลงกระบวนการฮุบที่ดินชาวเลและกิจกรรมวันสุดท้ายวันที่ 20 มกราคมยื่นข้อมูลชาวเลเกาะหลีเป๊ะให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงกรณีปัญหาพิพาทเรื่องที่ดินของชาวเกาะหลีเป๊ะค่ะ สำหรับตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะณจุดนี้ค่ะก็มีตัวแทนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะมารับหนังสือค่ะนั่นก็คือรัฐมนตรีช่วยและรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะโดยมีการบอกชาวบ้านนะคะว่ารับเรื่องลงระบบทุกอย่างแล้วแล้วก็จะเร่งดำเนินการตามที่ยื่นไปในหนังสือให้เร็วที่สุดค่ะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดค่ะคุณบุษรินทร์คะ
ขอบคุณคุณอรวรรณนะคะ